สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่พิกัดกีฬาช่วงเช้าอยู่กับผมธนรัตน์คูสมบัตินะครับมาเริ่มกันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคู่เอกนะครับบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนีเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดจากสเปนไป1-0ด้วยกันนะครับ เมื่อวานนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่เอกนะครับอยู่ในกลุ่มดีในรอบแบ่งกลุ่มเกมสุดท้ายเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาบาเยิร์นมิวนิกเปิดสนามอลิอันซ์อารีนาต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดจากสเปนนะครับโดยถือว่าเป็นนัดล้างตาด้วยเพราะว่าเกมที่บุกไปเยือนแอตมาดริดนั้นบาเยิร์นแพ้มาเกมนี้บาเยิร์นนั้นไม่ผิดหวังนะครับเอาชนะไป 1-0 จากการยิงประตูชัยของโรเบิร์ตเลบานนอฟสกี้ศูนย์หน้าตัวเก่งชาวโปแลนด์นาที 28 นะครับแม้ว่าจะชนะได้แต่ว่าแชมป์กลุ่มนี้ยังตกเป็นของแอตเลติโกมาดริดที่มี 15 คะแนนจาก 6 นัดเท่ากับว่า 5 เกมก่อนหน้านี้นี่ชนะมารวดเลยนะครับเพิ่งจะมาแพ้เกมนี้ส่วนทีมเสือเต้าจากเยอรมนีนั้นผ่านเข้ารอบเป็นอันดับที่ 2 มี 12 คะแนนด้วยกันนะครับส่วนผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกัน PSV ไฮโอเฟนจากฮอลแลนด์เสมอกับรอสตอฟจากรัสเซียไป 0-0 PSV มีแค่ 2 คะแนนอยู่อันดับสุดท้ายของตารางนะครับส่วนรอสตอฟมี 5 คะแนนจบที่ 3 ได้ไปเล่นยูโรปาลีกนะครับเดี๋ยวไปดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านกันมากันหน่อยนะครับแข่งกัน 4 กลุ่มครับโดยที่บาเซลจากสวิตเซอร์แลนด์นั้นแพ้อาร์เซนอลไป 1-4 นะครับลูคัสเปเรสทำแฮตทริกได้ในเกมนี้ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศสเสมอกับลูโดโกเรสไป 2-2 นะครับกลุ่มนี้อาร์เซนอลเป็นที่ 1 ในสายนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงเข้าเป็นที่ 2 ในกลุ่ม B ดินาโมเคียฟเอาชนะเบซิกตัสไป 6-0 นะครับเบนฟิก้าแพ้นาโปลีไป 1-2 กลุ่ม B นี่นาโปลีเข้าที่ 1 เบนฟิก้าเข้าที่ 2 นะครับในกลุ่ม C บาร์เซโลนาถล่มโบรุสเซียมุนเช่นกัดบัตรไป 4-0 นะครับอาร์ดาตูรานทำแฮตทริกได้ในเกมนี้และแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกับกลาสโกเซลติกจากสกอตแลนด์ไป 1-1 กลุ่มนี้บาร์เซโลนาเข้าที่ 1 นะครับแมนซิตี้เข้าเป็นที่ 2 และในกลุ่ม D บาเยิร์นมิวนิกอย่างที่เรียนไปนะครับเปิดบ้านชนะแอตมาดริดไป 1-0 PSV เสมอลอสตอฟ 0-0 นะครับแอตมาดริดเข้าที่ 1 บาเยิร์นเข้าที่ 2 นะครับ ค่ำคืนนี้จะแข่งขันกันต่ออีก 4 กลุ่มนะครับและก็จะได้ทราบว่า 16 ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นจะเป็นทีมไหนบ้างนะครับ